ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้ากวงนะคะ เราจะข้ามสะพานลอยไปเนาะ ไปคุณยาย เดิน เดินไม่ไกลนะคะ จาก ที่พักเนาะ
ทุกวันที่มี มันก็ดีแต่แค่ผ่านพ้นไปวันวัน
ไปดูว่าเราจะกินอะไร ไปกันคุณยายวันนี้อยากกินอะไร
แต่ตั้งแต่ที่เธอเข้ามา
อะไรก็กิน
วันของฉันก็ดูมีค่าและสำคัญ ทุกวัน จากวันนี้ ไม่รู้ทางข้างหน้าจะเป็นยังไง รู้แค่เพียงข้างๆมีเธอใกล้ๆเธอทำให้คำว่าวันพรุ่งนี้มีความหมา
ถึงแล้วนะคะร้านกวง
ย เพราะหากว่ามีพรุ่งนี้แต่ไม่มีเธอฉันคงไม่รู้จะมีพรุ่งนี้ยังไง ไม่ต้องนานนานแสนนานหลายปี
มีตีนเป็ดนะคะตีนเป็ดน้ำมันงานะคะ
แค่ฉันและเธอทุกวันพรุ่งนี้
อันนี้ทะเลเผาที่คุณยายชอบ
ต่อให้มีแสงอาทิตย์ที่สวยเพียงใดไม่มีเธอยืนใกล้ชิด
อันนี้หอยแครงผัดผักเลี้ยงนะคะน่าทานมากเลย
ก็ไร้ความหมายจะมีพรุ่งนี้ได้ถึงเมื่อไหร่
และอีกอย่างหนึ่งนะคะวุ้นเส้น
แค่ฉันและเธอยังมี
เป็ด
ทุกวันพรุ่งนี้และไป
อร่อยมาก
ถึงเราจะมี วันที่มันทำร้าย และทำเราเสียใจแค่ไหน ขอแค่เธอและฉันไม่หวั่นไหวให้พรุ่งนี้เรายังคงเหมือนเก่า
สองคนน่าจะเยอะ ไม่หมดก็ห่อ
เหมือนเราในวันวานไม่รู้ทางข้างหน้าจะ
ไม่หมดก็ห่อเนาะ
เป็นยังไง รู้แค่เพียงข้างๆมีเธอใก
นะคะ ครบแล้ว ค่ะ
ล้ๆเธอทำให้คำว่าวันพรุ่งนี้มีความหมายเธอรู้ไหม เพราะหากว่ามีพรุ่งนี้แต่ไม่มีเธอฉันคงไม่รู้จะมีพรุ่งนี้ยังไง ไม่ต้องนานนานแสนนานหลายปี แค่ฉันและเธอทุกวันพรุ่งนี้ ต่อให้มีแสงอาทิตย์ที่สวยเพียงใดไม่มีเธอยืนใกล้ชิดก็ไร้ความหมายจะมีพรุ่งนี้ได้ถึงเมื่อไหร่
ค่ะ
แค่ฉันและเธอยังมี ทุกวันพรุ่งนี้และไป
กุ้งนะคะดูกุ้งตัวใหญ่มากเลย แม่เอากุ้งไหม กุ้งที่จะกิน มา นี่ค่ะกุ้งตัวใหญ่มาก
เพราะหากว่ามีพรุ่งนี้แต่ไม่มีเธอฉันคง ไม่รู้จะมีพรุ่งนี้ยังไง ไม่ต้องนานนานแสนนานหลายปี แค่ฉันและเธอทุกวันพรุ่งนี้ ไม่มีแสงอาทิตย์ที่สวยเพียงใดไม่มีเธอยืนใกล้ชิด ก็ไร้ความหมายจะมีพรุ่งนี้ได้ถึงเมื่อไหร่ แค่ฉันและเธอยังมีทุกวันพรุ่งนี้และไป
ยายกับข้าว <laughs> คุณยายบอกอร่อยนะคะ อันนี้ร้านกวงนะคะ ถ้า search จะหาง่ายมากเลยค่ะ ที่กรุงเทพมีสองสาขา อร่อยมากเลย อร่อย ปลาหมึกตัวใหญ่ๆยำวุ้นเส้นที่นี่อร่อยมากค่ะ แต่เขาจะใส่ หอมแขก หอมแขก เออ อยู่นี่ใส่หอมแขกด้วย อร่อย อร่อย นี่คือ คุณยายอิ่มแล้วนะคะ ทำไมกับข้าวยังเหลือเหมือนเดิม หมดไป สองอย่างนะคะ สองห่อนะคะ กินไม่หมดนะคะ เท่าไหร่คะ
เก้าร้อยสิบเอ็ด สิบเก้าบาท
เก้าร้อยสิบเก้าบาท เอาบินดีๆ